ชิโรอิโซกุริเงาขาวใต้บันไดในเขตอุเอโนะกรุงโตเกียวมีบ้านไม้โบราณหลังหนึ่งที่ถูกปิดตายไว้มากกว่า 30 ปีไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้จะอยู่ในย่านที่ค่าที่ดินพุ่งสูงลิ่วแต่เจ้าของกลับปล่อยร้าง โดยไม่แตะต้องแม้แต่นิ้วเดียวว่ากันว่าในช่วงบ่ายแก่ของฤดูหนาวหากยืนมองใต้บันไดบ้านหลังนั้นผ่านรั้วไม้เก่าจะเห็น เงาสีขาว คล้ายขาเด็กเล็กๆนั่งกอดเข่าใต้บันไดแม้ไม่มีทางเข้าไม่มีช่องแสง ไม่ควรมีใครอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องเล่าที่ถูกลือในย่านนี้คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซาเอโกะเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น เมื่อ 40 ปีก่อนเธอมักเล่นซ่อนหากับแม่และชอบหลบใต้บันไดอยู่บ่อยครั้งวันหนึ่งเธอหายตัวไปกลางพายุหิมะ โดยไม่มีร่องรอย ไม่มีร่าง ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีแม้แต่รอยเท้าในหิมะที่ควรจะมีหลายปีผ่านไปมีคนเข้าไปซื้อบ้านและปรับปรุงใหม่ แต่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นซ้ำๆ คนงานหลายคนบอกว่ามีใครบางคน นั่งจ้องพวกเขาอยู่ใต้บันไดแม้จะเคลียร์พื้นที่หมดแล้วก็ตามบางคนเจอรอยมือเล็กๆเปื้อนฝุ่นบนขั้นไม้ ที่ไม่มีใครเดินบางคืนใด ห่อยินเสียงกุกกักเหมือนของตกจากใต้บันไดจุดที่น่าสะพรึงคือ ผู้ที่สบตาเงาขาวใต้บันไดมักฝันเห็นเด็กผู้หญิงเปลือยกายผิวซีดเผือดมีคราบโคลนคลุมขากำลังกระซิบซ้ำๆว่า อย่าให้แม่เจอฉัน อย่าให้แม่เจอฉัน และเมื่อตื่นขึ้นทุกคนล้วนมีรอยฟกช้ำใต้ตาเหมือนถูกบางสิ่งกดไว้ขณะนอนบ้านหลังนั้น จึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก และมีคำเตือนว่า หากคุณเห็นเงาสีขาวใต้บันได อย่าเผลอก้มมองนานเกิน3 วินาที เพราะเธอจะรู้ว่าคุณเห็นและจะรอพบคุณในฝันต่อไปแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไป ประจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น คางามิโนะอานะหญิงในกระจกผิดรูปในหมู่บ้านเก่ากลางหุบเขาแถบจังหวัดอาคิตะมีตระกูล ช่างฝีมือชื่อ ทากามิเนะสืบทอดศาสตร์ลึกลับเกี่ยวกับการสร้างกระจกโบราณมาหลายรุ่นว่ากันว่ากระจกที่พวกเขาทำขึ้นไม่เพียงแต่สะท้อนภาพภายนอกแต่มันสามารถดึงสิ่งที่อยู่ลึกในใจ ออกมาให้เห็นได้ฮารุคิจิทากามิเนะเป็นช่างรุ่นสุดท้าย ในตระกูลเขามีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าอันนะเด็กสาวผู้มีใบหน้างดงาม และจิตใจดีวันหนึ่งฮารุคิจิได้รับคำสั่งลับจากขุนนางเก่าแก่คนหนึ่งให้นำศาสตร์ต้องห้ามจากตำราเก่ามาสร้าง กระจกแห่งความ มดจริงแท้กระจกที่ไม่เพียงสะท้อนตัวตนภายนอกแต่เปิดเผย สิ่งที่ซ่อนเร้นในจิตใจมนุษย์ ฮารุคิจิยอมแลกทุกอย่างรวมถึงเลือดหยดแรกของอันนักเพื่อผสมเข้ากับส่วนผสมโลหะปรอทและทองแดง กระจกที่ได้มีผิวเงาลึกจนน่ากลัวมันไม่เหมือนกระจกทั่วไป เงาสะท้อนขยับช้ากว่าความจริงนิดเดียวราวกับมัน คิดเองได้คืนหนึ่งขณะที่อันนาแอบมองกระจกนั้นในห้องของพ่อ เธอเห็นเงาของตัวเองในกระจกยิ้มกว้างกว่าปกติ และเอียงคอแปลกๆ พร้อมกับริมฝีปากที่ขยับพูดคำหนึ่งว่า คนในกระจก คือของจริงส่วนเธอคือของปลอม หลังจากวันนั้น อันนาเปลี่ยนไปเธอเริ่มพูดคนเดียวหน้ากระจกหัวเราะคนเดียวกลางดึก และจ้องเงาของตัวเอง ด้วยสายตาแปลกประหลาดจนคืนหนึ่งเธอหายไปจากห้องนอนเหลือเพียงรอยมือเปื้อนเลือดบนผิวกระจกกับเงาใบหน้าบิดเบี้ยวที่ยังสะท้อนอยู่ แม้ห้องจะว่างเปล่าแล้วก็ตาม หลังจากนั้นไม่นานบ้านของตระกูลทากามิเนะถูกไฟไหม้อย่างลึกลับกระจกบานนั้น ไม่มีใครพบอีกเลยแต่มันก็ยังไม่เคยหยุดสะท้อนคำสาปของกระจกต้องห้ามเล่ากันว่ากระจกของอันนะยังหลงเหลืออยู่และปรากฏตัวในรูปแบบแปลกประหลาด เช่นบานกระจกเก่าตามโรงเรียนโรงแรมร้างหรือแม้แต่ห้องน้ำในสถานีรถไฟหากคุณมองกระจกนั้นตอนตี 2ตรงโดยลำพังและพูดคำว่าอันนะสวยไหม กระจกจะไม่สะท้อนตัวคุณแต่มันจะสะท้อน เธอ หญิงสาวหน้าผิดรูปที่ยิ้มมุมปากปากฉีกกว้างถึงใบหูและเอียงคอจ้องคุณนิ่งๆจากในนั้น หากคุณรีบหันกลับเธอจะปรากฏอยู่ข้างหลังในโลกจริงแต่ถ้าคุณจ้องตากับเธอจนกระพริบตาครั้งแรก คุณจะถูกดึงเข้าไปอยู่แทนเธอและตั้งแต่วันนั้นไปคนอื่น จะเห็นเงาคุณในกระจกยังอยู่เหมือนเดิมแต่คุณรู้ดี ว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ฮานะโนะนางิกลิ่นดอกไม้ในคืนไร้กลิ่น หากคืนใดเงียบจนไร้กลิ่น แต่เจ้ากลับได้กลิ่นดอกไม้อย่าหันกลับไปเด็ดขาดคำเตือนที่สลักไว้บนเสาโทริอิหน้าหมู่บ้าน ต้นกำเนิดของกลิ่น ต้องห้ามหมู่บ้าน อุเมคาวะเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องไร่บ๊วยกว้างไกลสุดตาทุกปีในฤดูใบไม้ผลิดอกบ๊วยจะบานสะพรั่งพร้อมกันส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งภูเขาแต่บางคืนในฤดูออกดอก คืนที่เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง กลิ่นดอกบ๊วยทั้งหมดจะหายไปไม่มีลมไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น และหากใครคนใด ได้กลิ่นดอกไม้ในคืนแบบนั้น จงรีบหลับตาห้ามพูดและห้ามหันกลับอย่างเด็ดขาด เรื่องของนางงิกนางงิคือหญิงสาวงดงามที่สุดในหมู่บ้าน เมื่อราว 150 ปีก่อนเธอเป็นคนเดียว ที่สามารถแยกแยะกลิ่นดอกบ๊วยได้มากถึง 17 สายพันธุ์ว่ากันว่าเธอได้กลิ่นที่แม้แต่ลม ยังไม่ทันพัดพาแต่เธอกลับถูกดึงดูดโดยกลิ่น ที่ไม่มีใครได้กลิ่นกลิ่นนั้น พาเธอไปยังกลางไร่บ๊วยในคืนไร้กลิ่น รุ่งเช้าทุกคนพบเพียงชุดกิโมโนสีขาวของนางนี้ที่ฉีกขาดตกอยู่ท่ามกลางต้นบ๊วยไร้กลิ่นตั้งแต่นั้นมาใครก็ตามที่ได้กลิ่นดอกไม้ในคืนไร้กลิ่นมักหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยวิญญาณที่ไม่ปรากฏตัว แต่ล่อลวงผ่านกลิ่นนางนี้ไม่ใช่วิญญาณที่เดินไม่ใช่เสียงกระซิบเธอคือ กลิ่น กลิ่นที่แฝงอยู่ในความเงียบกลิ่น ที่ไม่มีตัวตนแต่จะตามผู้ที่ได้กลิ่นนั้นไปทุกที่หากเธอรู้ว่าเจ้าดมมันเข้าไปแล้ว เจ้าจะเริ่มได้กลิ่นแม้ในยามตื่นดอกไม้ในตู้เสื้อผ้ากลิ่นบ๊วย ในกระจกห้องน้ำกลิ่น ที่โชยมาพร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ และในคืนที่เจ้าเผลอลืมคำเตือนแล้วหันหลังกลับเธอจะอยู่ที่นั่น พร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีสีหน้าพิธีป้องกันกลิ่นนางนี้ชาวบ้านเชื่อว่า หากได้กลิ่นหอมในคืนไร้กลิ่นต้องรีบพูดว่าข้ามีจมูกแต่ไร้ใจข้ามีใจแต่ไม่อยากจำปัด ประโยคนี้คือคำบิดเบือนกลิ่นของนางนี้ป้องกันไม่ให้เธอตามเข้ามาในความจำของเราได้ เพราะหากเธอฝังตัวอยู่ในกลิ่นที่เจ้าจำได้ ไม่มีวันลืมเธอได้อีกเลยบันทึกต้องห้ามในวัดเก่าที่ห้องใต้ดินของวัดริวจิมีการค้นพบบันทึกของพระชราองค์หนึ่งที่บันทึกไว้ก่อนมรณภาพข้าเผลอหันกลับตอนที่ได้กลิ่นบ๊วยในคืนมืดข้าเห็นเธอยืนอยู่ตาไม่มีตาดำกลิ่นนั้นยังคงอยู่แม้ข้าจะเผาร่างไปแล้วก็ตาม หากคืนนี้เงียบจนเจ้ารู้สึกอึดอัดแล้วจู่ๆกลิ่นดอกไม้ลอยมาโดยไม่มีลมใดพัด อย่าหันหลังกลับไม่เช่นนั้นกลิ่นดอกไม้อาจเป็นกลิ่นสุดท้ายที่เจ้าจะได้จดจำแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น อุซางิโนะเมะดวงตากระต่ายกลางป่าลึกของจังหวัดนางาโนะมีตำนานเล่าขาน ถึงกระท่อมไม้เก่าๆที่ชาวบ้านเรียกว่า กระท่อมกระต่ายเพราะหน้ากระท่อมมีป้ายไม้เก่าเขียนด้วยหมึกสีซีดว่า ห้ามล่าพร้อมวาดรูปกระต่ายสองตัวตาแดงก่ำเหมือนเปื้อนเลือดชาวบ้านรุ่นเก่าพูดตรงกันว่าถ้าใครเข้าป่าไปล่ากระต่ายในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาวิ่งวนรอบตัวเหมือนมีกระต่ายนับสิบตัวล้อมอยู่แต่เมื่อหันไปกลับไม่เห็นสิ่งใดนอกจากเงาดำเล็กๆกระโดดผ่านสายตาอย่างรวดเร็วตำนานโบราณเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยมีพรานป่าชื่อชิกรุดที่ไม่เชื่อคำเตือนเขายิงกระต่ายสีขาวตาแดงในป่าลึก และหิ้วกลับบ้านคืนนั้นทว่าเมื่อเช้ามาซากกระต่ายนั้นหายไปจากบ้านเหลือไว้เพียงรอยเลือดหยดเป็นทางออกไปสู่ป่าและที่น่าขนลุกที่สุดคือบนประตูบ้านของชิกรุมีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏอยู่เหมือนถูกวาดด้วยเลือดสดๆมองจ้องเขาตลอดเวลาคืนนั้นเองเสียงกระทืบเท้าเบาๆดังรอบบ้านก่อนจะมีเสียงกระซิบเหมือนเด็กเล็กหลายคนพูดซ้อนกันว่าคืนดวงตาให้เรา รุ่งเช้าชิกรุก็หายตัวไปเหลือเพียงรองเท้าของเขาเต็มไปด้วย รอยข่วนเล็กๆคล้ายเล็บกระต่ายรายรอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปล่ากระต่ายในป่านั้นอีก และถ้าใครเผลอเดินหลงเข้าไปในคืนจันทร์เต็มดวงบางคนเล่าว่าเคยเห็นเงากระต่ายยืนสองขาอยู่ไกลๆตาแดงก่ำเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดและหากมันกระพริบตาเมื่อไหร่ก็เหมือนจะขยับมาใกล้คุณทุกครั้งที่หายใจแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น อาคาเนโนะอเมะฝนสีแดงยามสนธยาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่นมีเรื่องเล่าที่เก่าแก่จนชาวบ้านแทบไม่มีใครอยากเอ่ยถึงเรื่องของ อาคาเนโนะอเมะหรือฝนสีแดงยามสนธยาว่ากันว่าทุกๆ10 ปีจะมีวันที่ท้องฟ้ายามเย็นกลายเป็นสีแดงจัดเหมือนเลือดและหยดฝนที่ตกลงมาในหมู่บ้านไม่ใช่น้ำใสๆแต่เป็นฝนสีแดงคล้ำมีกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าวันไถ่บาปของบรรพบุรุษตำนานเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนหมู่บ้านนี้เคยฆ่าล้างครอบครัวนักบวชที่เดินทางมาขอพักพิงในยามสงครามกลางเมือง เพราะหวังจะยึดทรัพย์สมบัติและเสบียงทั้งหมดแต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งหมู่บ้านก็ล้มตายลงทีละคนด้วยโรคประหลาดและเสียงกรีดร้องยามค่ำคืนที่ไม่มีที่มาก่อนตายคนสุดท้ายของหมู่บ้านได้ฝากคำสาปเอาไว้ว่าเมื่อฟ้าลงแดงเลือดจะชำระพวกเจ้าซ้ำไปตลอดกาล ตั้งแต่นั้น มาทุก10 ปีเมื่อฝนสีแดงตกลงในยามสนธยาผู้คนที่ออกมายืนกลางฝนจะได้ยินเสียงกระซิบจากทิศทางที่ไม่ชัดเจน เสียงเหมือนใครบางคนถามว่าเจ้าจำได้ไหม เจ้าทำอะไรไว้กับพวกเรา ผู้ใดที่ได้ยินเสียงนี้หากไม่รีบหนีเข้าบ้านจะพบคราบเท้า เลือดปรากฏขึ้นรอบตัวในเช้าวันถัดมาและคนคนนั้นจะหายตัวไปก่อนพระอาทิตย์ตกวันต่อมาทิ้งไว้เพียงเสื้อผ้าเปื้อนเลือดบนพื้นดินชุ่มฝนแดงจนถึงปัจจุบันหมู่บ้านนี้ยังคงร้างไม่มีใครกล้าอยู่ถาวรแต่ทุกปีที่ฝนสีแดงตกลงในยามสนธยานักล่าความลี้ลับบางคนก็ยังแอบเข้ามาเพื่อพิสูจน์เรื่องเล่าและส่วนใหญ่ไม่มีใครกลับออกไปเล่าเรื่องได้อีกเลยแค่กดหัวใจ Subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น อาโออิโนคามะกาต้มน้ำสีฟ้าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไผ่และภูเขาสูงในแคว้นโทโฮกุมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับกาต้มน้ำสีฟ้าซึ่งเก่าแก่และลึกลับมากจนชาวบ้านต่างหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้กาต้มน้ำนี้ถูกทิ้งไว้ในบ้านร้างหลังหนึ่งที่ชื่อว่าบ้านอาโออิซึ่งเดิมทีเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชายชราเงียบขรึมผู้เป็นหมอรักษาโรคด้วยสมุนไพร แต่ชายคนนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับในคืนหนึ่งโดยไม่มีใครรู้เหตุผลกาต้มน้ำสีฟ้านั้นดูเหมือน จะไม่มีใครใช้มานานหลายสิบปีแต่ในคืนที่มีฝนตกหนักและลมหนาวพัดแรงชาวบ้านจะได้ยินเสียงน้ำเดือดปุดๆดังออกมาจากบ้านร้างหลังนั้นแม้จะไม่มีไฟหรือคนอยู่ก็ตาม หากมีใครหลงกลเดินเข้าไปใกล้และได้ลิ้มลองน้ำจากกาต้มน้ำสีฟ้านั้นร่างกายของเขาจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดแต่ไม่นานนักใบหน้าจะเริ่มซีดขาวร่างกายแข็งทื่อและในที่สุดก็จะถูกพบเป็นศพที่ไร้ร่องรอยการทำร้ายใดๆความน่ากลัวที่แท้จริงคือเมื่อศพถูกเปิดปากออก จะมีไอน้ำสีฟ้าเล็กๆพุ่งออกมาเป็นคลื่นบางๆเหมือนวิญญาณถูกกักขังอยู่ในนั้นชาวบ้านเชื่อกันว่ากาต้มน้ำสีฟ้านั้นไม่ใช่แค่ภาชนะธรรมดาแต่มันเป็น ภาชนะบรรจุวิญญาณที่ชายชราได้สังเวยให้กับเทพเจ้าเพื่อแลกกับความรู้ในการรักษาโรค แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือวิญญาณของผู้ที่ดื่มน้ำจากกาต้มน้ำนี้จะถูกผนึกอยู่ในนั้นตลอดกาลคำเตือนจากตำนานหากได้ยินเสียงน้ำเดือดจากบ้านร้างในคืนฝนตกหนัก อย่าเข้าไปใกล้หากพบกาต้มน้ำสีฟ้าอย่าพยายามดื่มเด็ดขาดเพราะมันจะดูดเอาวิญญาณของคุณไปเป็นของมันและอย่าลืมว่าในหมู่บ้านนี้ทุกปีในวันที่ฝนตกหนักชาวบ้านจะจุดธูปและบูชาขอขมาวิญญาณที่ติดอยู่ในกาต้มน้ำ เพื่อไม่ให้พวกเขากลับมาหลอกหลอนแค่กดหัวใจ Subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น มิโดริโนะอาโตะรอยเท้าสีเขียวในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าเขียวชอุ่มทางตอนเหนือของจังหวัดนากาโนะมีเส้นทางเดินป่าที่ชาวบ้านเรียกว่ามิจิโนะคุซุเระซึ่งแทบไม่มีใครกล้าเดินผ่านในยามค่ำคืนเพราะว่ากันว่ามีรอยเท้าสีเขียวปรากฏขึ้นบนพื้นดินและหายลับไปในความมืดตำนานเริ่มต้นขึ้นเมื่อราว200 ปีก่อน ในยุคเอโดะมีหญิงสาวชาวบ้านชื่ออาโออิที่มักออกไปเก็บสมุนไพรในป่าลึกเพื่อขายที่ตลาดเมืองแต่วันหนึ่งเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยชาวบ้านช่วยกันออกตามหาอยู่หลายวันจนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเห็นรอยเท้าแปลกประหลาดบนพื้นดิน รอยเท้าขนาดเล็กเหมือนผู้หญิงแต่กลับเรืองแสงสีเขียวจางๆในยามค่ำคืนรอยเท้านั้นลากยาวเข้าไปในป่าลึกก่อน จะหยุดลงตรงบึงน้ำที่เงียบสงัด ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้มีเพียงรอยเท้าที่หายไปใต้ผิวน้ำเท่านั้น หลังจากวันนั้นทุกคืนที่หมอกปกคลุมป่า ชาวบ้านมักเห็นรอยเท้าสีเขียวค่อยๆ ปรากฏบนทางดินเปียกน้ำราวกับเพิ่งเดินขึ้นมาจากบึง เรื่องน่าสยดสยองคือมีคนกล้าลองตามรอยเท้าเหล่านี้อยู่หลายครั้งแต่ไม่มีใครกลับออกมาได้เลยชาวบ้านเล่าว่า หากคุณเดินตามรอยเท้าสีเขียว จนถึงบึงจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเรียกชื่อคุณเบาๆจากในหมอกบางคนบอกว่ามือเย็นเชือดจะคว้าข้อเท้าคุณแล้ว ดึงลงไปใต้ผิวน้ำร่างคุณจะหายไปเหลือเพียงรอยเท้าสีเขียวคู่ใหม่ปรากฏขึ้นแทนปัจจุบันเส้นทางมิจิโนะคุซุเระถูกปิดตาย ไม่ให้คนเข้าแต่ชาวบ้านใกล้ๆยังคง ยืนยันว่าบางคืนที่หมอกหนาคุณสามารถมองเห็นรอยเท้าสีเขียวสลับกับหยดน้ำปรากฏบนถนนลูกรังด้านหน้าประตูรั้ว เหมือนใครบางคนยังเดินกลับมาหาหมู่บ้านเสมอ แค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น นิอิโนโฮชิเสียงลมหายใจจากเพดานไม้ณหมู่บ้านนิอิในจังหวัดชิมาเนะมีศาลเจ้าร้างอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าโฮชิอินาจิที่ถูกทิ้งร้างมานานเกือบ 120 ปีว่ากันว่าในอดีตเคยมีพระภิกษุผู้หนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นเพียงลำพังเขามีชื่อว่าโฮชิคำว่าโฮชิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่า นักพรตหรือพระ แต่บางคนกล่าวว่าโฮชิคนนี้ไม่ใช่พระแท้ๆ หากแต่เป็นผู้สืบทอดพิธีกรรมโบราณที่หลงลืมไปแล้วของตระกูลต้องห้าม เรื่องราวเริ่มต้นจากเสียงทุกครั้งที่มีผู้หลงทางหรือกลุ่มวัยรุ่นท้าทาย เดินเข้าไปในศาลเจ้านั้น พวกเขาจะได้ยินเสียง หายใจ แผ่วเบา ดังมาจากเพดานไม้เก่าๆ มันไม่ใช่เสียงลมหรือสัตว์แต่มันสม่ำเสมอ ชัดเจน และใกล้เกินไป เหมือนอยู่เหนือศีรษะเพียงไม่กี่นิ้วว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงหากมีคนจุดธูปสามดอกกลางศาลเจ้าแล้วเอ่ยชื่อ โฮชิซัง เบาๆ พร้อมกล่าวว่า ได้ยินเจ้าหายใจ ข้าเอาวิญญาณมาถวาย จะเกิดเสียง สูดลมหายใจแรง เหมือนมีบางสิ่งในเพดานตื่นขึ้น จากนั้นแผ่นไม้ด้านบนจะเริ่มยอวอบลงเหมือนมีของหนักขยับเดินไปมาเสียงหอบหายใจจะกลายเป็นเสียงคำรามแหบแห้งและเงาดำๆจะปรากฏเป็นเงาจากช่องระบายอากาศมีบันทึกหลักจากนักบวชในสมัยเมจิกล่าวไว้ว่า โฮชิได้ทำพิธีฟุกุโคอิโซเรน พิธีโบราณที่ใช้ดวงวิญญาณของผู้บริสุทธิ์สังเวยให้ ผู้เฝ้าเพดาน สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่างแต่มีเพียงเสียงหายใจ และเงามันจะไม่จากไปจนกว่าจะมีวิญญาณใหม่ เข้าไปแทนที่ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นครั้งแรก จะเริ่มฝันว่าตนเองนอนอยู่ใต้เพดานไม้ทุกคืนฝันว่ามีของหนักๆนั่งทับตัวเองและได้ยิน เสียงหายใจใกล้หูทุกคืนทุกคืนจะยิ่งหนาหนักขึ้นจนวันหนึ่งจะตื่นมาอีกครั้ง ใต้เพดาน เปลี่ยนจากผู้ฟังเป็นผู้หายใจคำเตือนในหมู่บ้าน อย่ามองเพดานไม้ในศาลเจ้าหากเงาหายใจมองตอบกลับมาเจ้าจะไม่มีวันได้เป็นตัวเองอีกเลย แค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ชิโรบาโอโนโทริอิเสาโทริอิกลางบึงกลางบึงเงียบสงัดทางตอนเหนือของญี่ปุ่น มีเสาโทริอิสีแดงซีด ตั้งตระหง่านอยู่เพียงลำพังกลางผืนน้ำที่เต็มไปด้วยหมอกขาวชาวบ้านเรียกมันว่าชิโรบาโอโนโทริอิหรือเสาโทริอิแห่งบึงขาว เพราะในยามหมอกหนาบึงทั้งบึงจะขาวราวกับโลกวิญญาณตำนานเล่าว่าเมื่อราว300 ปีก่อนหมู่บ้านเล็กๆริม บึงนี้เคยมีสะพานไม้เก่าที่ทอดไปกลางน้ำชาวบ้านมักใช้ล่าปลาและทำพิธีขอฝนแต่ทุกครั้งที่มีหมอกหนาในคืนเดือนมืดมัก จะมีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยพบเพียงรองเท้าเปียกน้ำและรัก ออยเท้าโคลนทิ้งไว้บนสะพานก่อนจะขาดหายลงกลางบึง วันหนึ่งเด็กหญิงชื่อโอฮานะหายตัวไปหลังจากเดินไปริม บึงตอนพลบค่ำชาวบ้านออกตามหาจนได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆท่ามกลางหมอกที่ปกคลุมเมื่อมองไปไกลๆพวกเขาเห็นเงาเด็กหญิงยืนอยู่กลางบึงก่อนจะค่อยๆเงยหน้า และเผยให้เห็นว่าใบหน้าของเธอขาวซีดเหมือนศพแถมมีตาเพิ่มขึ้นกลางหน้าผากเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงเสาโทริอิสีแดงโผล่ขึ้น ตรงจุดที่เธอเคยยืน และสะพานไม้ก็พังลงไปใต้น้ำตั้งแต่นั้น มาหมู่บ้านก็ร้างผู้คนไปทีละหลัง เพราะเสียงกระซิบแผ่วๆในหมอกทำให้ผู้คนหวาดกลัวชาวบ้านรุ่น หลังเชื่อกันว่าเสาโอ ทริอิกลางบึงคือประตูที่เชื่อมโลกคนตายกับคนเป็นและทุกปีในคืนเดือนมืดจะมีเสียงเด็ก ผู้หญิงร้องเรียก ให้เดินลงน้ำไปหาเธอถ้าใครใจกล้าพายเรือเข้าไปใกล้จะเห็นมือซีดๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำคว้าขาและดึงให้หายไปใต้ผืนน้ำขาวโพลนแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่ม พิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น คิซึเนะโนะมินาโมโตะต้นไม้แห่งการหลอกลวงกลางภูเขาอันเงียบงันในแถบฮิดะจังหวัดกิฟุมีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่ามินาโมโตะคิแปลตรงตัวว่าต้นกำเนิด ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอายุกี่ร้อยปีแต่เปลือกไม้ของมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ยามยืนจ้องนานๆ และที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้น คือใครก็ตามที่เข้าไปใกล้ต้นไม้ ในเวลากลางคืน จะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา และกลิ่นหอมของดอกไม้ ที่ไม่มีอยู่ในฤดูกาลลอยมาอย่างน่าฉงนหลายสิบปีมาแล้ว มีตำนานเล่าว่า ตำนานของคิซึเนะโนะมินาโมโตะชายหนุ่มชาวประมงชื่อฮิซาโอะเดินหลงทางเข้าไปในป่าระหว่างเดินทางกลับจากการไปส่งของที่หมู่บ้านข้างเขา เขาได้พบหญิงสาวงดงามคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น นางแต่งชุดกิโมโนขาวลายคลื่นสีน้ำเงินผมยาวดำขลับจนแทบสะท้อนแสงจันทร์หญิงสาวเรียกชื่อเขาราวกับรู้จักกันมาก่อน และเมื่อฮิซาโอะถามว่านางเป็นใครหญิงผู้นั้นเพียงยิ้มและตอบว่าข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่มาตลอด เขาถูกเสน่ห์ของหญิงสาวปริศนาดึงดูดอย่างไม่อาจต้าน และในคืนนั้นเขาหายตัวไป พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังไกลไปทั่วป่า สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากนั้น3 วันต่อมาชาวบ้านพบร่างของฮิซาโอะนอนอยู่ใต้ ต้นมินาโมโตะใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแต่ดวงตาเบิกกว้างไร้แววเปลือยท่อนบนแต่เต็มไปด้วยรอยข่วนคล้ายเล็บสัตว์และที่หน้าผากมีรอยประหลาดคล้ายตราสลักรูปหางจิ้งจอกหลังจากเหตุการณ์นั้นเด็กในหมู่บ้านเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อพวกเขาใต้ต้นไม้ในยามค่ำคืน ถ้าเด็กคนไหนเข้าไปใกล้ต้นไม้จะหายไปในความมืดหรือกลับออกมาพร้อมท่าทีเปลี่ยนไปอย่างผิดธรรมชาติคำสาปของคิซึเนะเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่าต้นไม้นั้นคือที่ซ่อนร่างของคิซึเนะปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งที่เคยพ่ายแพ้ในการศึกกับหมอผีเมื่อ100 ปีก่อนวิญญาณของมันถูกผนึกไว้ในรากไม้และนับแต่นั้นมา มันได้ใช้พลังหลอกลวงของตนเพื่อดึงดูดเหยื่อมาสู่ต้นไม้เพื่อกลืนกินวิญญาณใครที่ถูกเรียกชื่อในป่าหากตอบกลับด้วยเสียงตนเองจะถือว่ายินยอม ให้คิซึเนะรู้จักตัวตนและจะไม่สามารถหนีจากเสน่ห์ลวงตาได้อีกกฎต้องห้ามอย่าตอบรับเสียงที่เรียกชื่อคุณหากไม่เห็นเจ้าของเสียงด้วยตาห้ามนำดอกไม้ไปวางไว้ใต้ต้นมินาโมโตะในคืนจันทร์เต็มดวงเด็ดขาดหากคุณเห็นผู้หญิงในชุดขาวลายคลื่นอย่ามองเธอในตาและหันหลังกลับโดยไม่พูดคำใดปัจจุบันต้นไม้นั้นยังคงอยู่กลางป่าลึกไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้ในเวลากลางวันเพราะยังมีเสียงร่ำลือว่าเธอยังคงยืนรอผู้โชคร้ายอยู่ใต้ต้นไม้นั้นใบหน้าที่ยิ้มราวเชื้อเชิญแต่เบื้องหลังคือปีศาจที่หิวกระหายวิญญาณไม่สิ้นสุดแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการ เห็น คุโรฮานะโนะซากุระซากุระดอกดำในหุบเขาลึกของจังหวัดนากาโนะมีหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกปกคลุมด้วยป่าสนและแม่น้ำสายเย็นไหลผ่านกลางหมู่บ้านที่ปลายหมู่บ้านมีต้นซากุระต้นหนึ่งยืนโดดเดี่ยวมาตั้งแต่สมัยเอโดะผู้เฒ่าในหมู่บ้านเรียกมันว่าคุโรฮานะหรือซากุระดอกดำเพราะกลีบของมันไม่ได้ชมพูเหมือนซากุระทั่วไปแต่เป็นสีม่วงหม่นปนดำราวกับถูกย้อมด้วยเลือดแห้งว่ากันว่า เมื่อ100 กว่าปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้เคยเกิดเหตุสยองที่ไม่มีใครกล้าเล่าตรงๆเพียงแต่เหลือเป็นตำนานต้องห้ามในสมัยนั้นหมู่บ้านขาดน้ำอย่างหนัก ก่อผู้คนอดอยากแร้นแค้นและมีคำร่ำลือว่าหากทำพิธีเซนโชคุหรือพิธีสังเวยมนุษย์ต่อวิญญาณแห่งภูเขาจะทำให้หมู่บ้านรอดพ้นภัยแล้งเด็กสาววัย15 ปีชื่อซากิโยะถูกเลือกเป็นผู้สังเวยครอบครัวของเธอร่ำไห้แต่ไม่อาจขัดขืนเพราะหากไม่ทำพิธีหมู่บ้านอาจล่มสลายคืนพิธีนั้นพระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างพวกผู้ใหญ่พาซากิโยะไปผูกกับต้นซากุระกลางทุ่งต้นไม้ยังเล็กและอ่อนอยู่พวกเขาโรยเกลือรอบๆและสวดมนต์เรียกวิญญาณภูเขาให้มารับเครื่องสังเวยเสียงลมโหยหวนพัดผ่านทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของซากิโยะดังสะท้อนไปทั่วหุบเขาเหมือนจะฉีกหัวใจผู้ฟังรุ่งเช้าร่างของเธอหายไปเหลือเพียงเชือกขาดและรอยเลือดซึมเข้าไปในดินใต้ต้นซากุระปีนั้นฝนก็ตกลงมาจริงๆหมู่บ้านรอดพ้นความแห้งแล้งแต่ตั้งแต่นั้นมาซากุระต้นนั้นเริ่มเปลี่ยนสีดอกไม้ที่เคยขาวอมชมพูค่อยๆกลายเป็นสีม่วงคล้ำเหมือนราตรีและยามกลางคืนใครผ่านไปมักได้ยินเสียงผู้หญิงคร่ำครวญว่า หนาวช่วยด้วย มีตำนานว่าหากใครเผลอไปเด็ดดอกซากุระดอกดำกลับบ้านดอกนั้น จะค่อยๆ กลายเป็นมือซีดเย็นที่กอดคอผู้เด็ด และคนคนนั้นจะหายตัวไปในคืนถัดไปเหลือเพียงรอยเลือดดำที่ประตูบ้านชาวบ้านปัจจุบัน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นนั้นอีกเลยยกเว้นช่วงดอกบานเพียง3 วันต่อปี ซึ่งหมู่บ้านจะเงียบกริบเพราะทุกคนเชื่อว่าซากิโยะ ตังคงมองหาเหยื่อคนใหม่ ที่จะแทนที่เธอใต้ซากุระดอกดำต้นนั้น แค่กดหัวใจ Subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น โซโตมาวาริเด็กที่เดินรอบบ้านโซโทมอรี The Child Who Walks the Perimeter ตำนานโบราณจากแถบภูเขาลึก ในจังหวัดยามานาชิเล่าถึงภูตเด็กตนหนึ่งที่ไม่มีชื่อแต่ผู้คนในท้องถิ่นเรียกมันว่าโซโตมาวาริ หรือเด็กที่เดินรอบบ้าน ตามพฤติกรรมประหลาดของมันในทุกค่ำคืน เรื่องเล่าเริ่มขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบ้านเรือนอยู่ห่างกันเพียงหลังละไม่กี่เมตร และถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาเกือบทั้งปี มีความเชื่อว่าถ้าในเวลากลางคืน โดยเฉพาะคืนเดือนแรมมีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบบ้านอย่างช้าๆเสียงนั้น ไม่ควรสนใจไม่ควรเปิดหน้าต่างไม่ควรแม้แต่จะขยับตัวเสียงฝีเท้าเหล่านั้น จะเริ่มจากมุมหนึ่งของบ้านแล้ว เดินวนรอบเรื่อยๆอย่างช้า และสม่ำเสมอบางครั้งจะมีเสียงกระซิบเจื้อยแจ้วคล้ายเสียงเด็กเล็กๆเอ่ยชื่อผู้อยู่อาศัย คุณพ่ออยู่ไหม มาเล่นกับผมหน่อยสิ เปิดหน่อยนะหนาวจัง จุดเริ่มต้นของคำสาปโซโตมาวาริว่ากันว่า เป็นวิญญาณของเด็กชายที่เคยถูกพ่อแม่ขังไว้ข้างนอกในคืนฤดูหนาว เพราะเขาแอบเล่นนอกบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่คืนนั้นเกิดหิมะตกหนักเฉียบพลันพ่อแม่คิดว่าเขาหนีไปบ้านญาติแล้ว จึงไม่ออกตามหาร่างเด็กชายถูกพบอีกทีในสภาพแข็งตายอยู่ที่หลังบ้าน โดยมีรอยเท้าวนรอบบ้านถึง9รอบเด็กน้อยพยายามเดินวนหา ทางเข้าแต่ไม่มีประตูไหน เปิดให้เขาเลยหลังจากวันนั้นตำนานเริ่มเล่าขานว่า ถ้าครอบครัวใดย้ายเข้าบ้านหลังนั้น หรือแม้แต่บ้านที่อยู่ในป่าเปลี่ยวแถบนั้นในคืนเดือนแรมเด็กชายจะกลับ บอมาขาจะเดินวนรอบบ้านเหมือนที่เคยทำและถ้าคุณเปิดประตู ให้เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วยกันที่นอกบ้าน ตลอดไปหลักฐานลึกลับที่ยังหลงเหลือ ครอบครัวหนึ่งที่ย้ายมาใหม่ พบรอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมด ในเช้าวันหนึ่งรอบบ้าน ทั้งที่พื้นเป็นโคลนแต่ไม่มีฝนตกเมื่อคืนหญิงชราเล่าว่าเคยได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง4ครั้งตรงเวลาเที่ยงคืนแป๊ะแป๊ะ7คืนติดต่อกันก่อนที่หลานชายจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยเด็กนักเรียนประถมกลุ่มหนึ่งถ่ายภาพหน้าบ้านร้างได้ติดเงาร่างเล็กๆยืนอยู่ด้านนอกกำลังมองตรงเข้ามาในกล้องดวงตาของเขาเบิกโพลงไม่มีม่านตา ข้อห้ามโบราณจากหมู่บ้าน ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้ารอบบ้านในเวลากลางคืน ให้ดับไฟทุกดวงแล้วหลับตาห้ามเรียกชื่อใครออกมาโดยเด็ดขาด ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ในบ้านจริงๆ ห้ามเปิดประตูหลังเวลา 23:59 น.ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม หากมีเด็กเอ่ยชื่อคุณจากด้านนอกบ้านให้เงียบไว้และสวดภาวนาในใจว่า ไปเสียเถิดเจ้าผู้อยู่รอบนอกข้าปิดบ้านไว้แล้ว แค่กดหัวใจ Subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณ เชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น